สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมปัญหาของ หญ้านรกจักรพรรดิ ว่ามันเกิดปัญหาอะไรบ้างหลังจากที่ปลูกไป ก็ตอนนี้ก็น่าเข้าประมาณ10 เดือน คือเริ่มปลูกช่วง สิ้นปีที่แล้ว ก็เบื้องต้น ที่แรก เรามีแค่ท่อนพันธุ์หญ้านรกจักรพรรดิ เราก็เลยเอามาปลูกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นา แล้วเราตัดประมาณได้ประมาณ3รอบ 3 รอบ ก็ตัดได้ปกติ การเจริญเติบโตดีทุกอย่าง ก็เหมือน ที่ปลูกทั่วไป ปัญหาคือตามมาคือทีนี้ พอเวลาฝนตกน้ำมันขัง ปัญหาของนรกจักรพรรดิคือไม่โตแต่ไม่ตาย อันนี้ผมก็รู้ปัญหามาเบื้องต้นแล้วว่าถ้าปลูกที่ลุ่มน้ำมันก็ไม่โต แต่มันก็ไม่ตาย ถ้าเราไม่ตัด ถ้าตัดคือตาย คือตอนนี้คือ <coughs> ส่วนใหญ่คือไม่โต แล้วก็ ครึ่งต่อครึ่งคือตาย อันนี้คือช่วงแรกๆเราไม่มีท่อนพันธุ์อย่างอื่น เราก็เอาท่อนพันธุ์ตัวนี้มาปลูกก่อน ก็ถือว่าตัดไปได้เยอะพอสมควร ก็ถือว่าคุ้มแล้ว ก็อนาคตแปลงนี้จะลงเป็นแปลงนรกจักรพรรดิลงเป็นแพงโกล่า เหมือนแปลงข้างล่าง แปลงข้างล่างเป็นแพงโกล่า ซึ่งการเจริญเติบโตดีมาก การจัดการง่าย แต่พื้นที่ที่จำกัดในช่วงนั้นก็ เลือกลงนรกจักรพรรดิก่อน ก็ตอนนี้แปลงหญ้าทุกอย่างก็ใกล้ลงตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อนาคตแปลงนี้จะลงเป็น แพงโกล่า ก็น่าจะช่วง ธันวา น่าจะช่วงปีใหม่แหละ เดี๋ยวจะ เปลี่ยนแปลงนี้เป็นแพงโกล่า ช่วงนี้ก็ตัดหญ้าธรรมชาติที่ขึ้นตรงนี้ให้กินก่อน พื้นที่ตรงนี้แปลงหญ้าตรงนี้มันประมาณ4ไร่ 4 ไร่ เป็น แพงโกล่า2ไร่ กว่าๆ แล้วก็นรกจักรพรรดิ1ไร่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตแปลงหญ้าอีกทีนึงว่า จะเป็นยังไงหลังจากที่ เราปลูกนั่นแหละครับช่วงปีใหม่เราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรอัปเดตแต่หญ้าสำหรับให้วัวก็ ไม่ขาดไม่กินทั้งปีเพราะว่าระบบน้ำทุกแปลง พร้อมมาก ก็ ฝากด้วยครับการทำเกษตรทุกครั้งหนึ่งแหละระบบน้ำเราสำคัญ คือเราต้องลงทุนระบบน้ำก่อนที่เราจะ ปลูกหญ้าหรือปลูกอะไรก็ช่างเราต้องมีระบบน้ำ ถ้าเราไม่มีระบบน้ำคือเราต้องรอธรรมชาติ ถ้ารอธรรมชาติเราจะไม่สามารถบริหารจัดการอะไรได้ คือถ้าเรามีระบบน้ำเราจะสามารถควบคุมได้ว่า เราจะ ลดเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกัน หลังจากที่เรา เปลี่ยนแปลงนี้เป็นแพงโกล่าก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ